สวัสดีครับ ผมนายรังติวิทย์มาลาวงศ์ ชั้นม.6/10 เลขที่35 วันนี้จะมา present งานกลุ่ม เรื่องกาพย์เห่เรือครับ ในบทเหควรตอนต้น เริ่มที่สไลด์ที่1นะครับ เริ่มที่โคลงก่อนนะครับ เสียงสรวลระรีนี้เสียงใด เสียงนุชพี่หรือใครใคร่รู้ เสียงสรวลเสียงทามไว นุชพี่มาแม่ เสียงมันออนสมรผู้อื่นนั้นรือมี ความหมายของโคลงนี้นะครับ เสียงหัวเราะนี้เป็นของใคร เสียงน้องของพี่หรือใครพี่ไม่รู้ เสียงหัวเราะของน้องเหมือนตามพี่มาเสียงของนางเป็นที่รักนั้นไพเราะจนหาคนอื่นเทียบไม่ได้ คำที่ไฮไลท์ความหมายนะครับ เสียงสรวลแปลว่าหัวเราะ นุชแปลว่านางครับ ตามวัยแปลว่านาง มังกรสมรแปลว่านางไม่น่าใช่คนอื่นครับ ไปต่อที่สไลด์ที่2นะครับ กาพย์ที่1ครับ เสียงสรวลระรีนี้เสียงแก้วพี่หรือเสียงใคร เสียงสรวลเสียงตามวัยสุดสายใจพี่ตามมา ลมโชยโรยกลิ่นน้อง หอมเรืองต้องทองนาสา เคลือบเค้นเห็นทายมา เหลียวหาเจ้า เปล่าวังเวง ความหมายของกาพย์ที่1นะครับ เสียงหัวเราะนี้เสียงแก้วใจพี่หรือเสียงใคร เสียงหัวเราะเสียงของนางผู้เป็นยอดรัก เหมือนพี่ตามมาลมแผ่วๆ ช่วยพัดกลิ่นหอมของน้องเรื่อยมาจนถึงจมูก เหลือบมองเห็นเจ้า พา พอมองหากลับไม่เห็น คำที่ไร้ความหมายนะครับ แก้วพี่แปลว่านางครับ ตามวัยแปลว่านาง สุดสายใจแปลว่านาง ร้อง แปลว่าทาง เคลือบเค้นท้าย ความหมายของสามคำนี้คือการเล่นเสียงพยัญชนะครับ สไลด์ต่อไปครับ
สไลด์นี้ผมจะเป็นคนอธิบายต่อนะครับ ผมชื่อนายณัฐพัฒน์ ท้ายห้วน เลขที่36ครับ ยามสองค้องยามย่ำ ทุกคืนค่ำ ย่ำอกเอง เสียงปี่มี่ครวญเครง เหมือนเรียมคร่ำร่ำครานนาง ล่วงสามยามปลายแล้ว จนไก่แก้วแววขันขาน มอยหลับกลับบันดาล ฝันเห็นน้องต้องติดตา ความหมาย ตีสองเสียงฆ้องดังบอกเวลา ทุกคืนพี่อยู่ตัวคนเดียว มีเสียงปี่บรรเลงเหมือนเสียงของน้องหญิงที่พี่คิดถึง ยามตีสามใกล้เช้าจนไก่ขัน เมื่อหลับไปพี่กลับฝันเห็นน้องติดตาอยู่ในฝันของพี่ คำที่ไฮไลท์ความหมาย ฆ้อง ความหมาย วัฒนธรรมตีบอกเวลาในสมัยก่อน ปี่ เหมือน เรียม ความหมายเป็นการอุปมาเสียงปี่ เปรียบเหมือนเสียงพี่ร้องไห้ ยาม ความหมายการนับเวลาสมัยก่อน เริ่มนับตั้งแต่ยามหนึ่ง6 โมง ยามสอง3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ยามสามประมาณตี 3ไก่ ความหมาย ไก่ขันตอนเช้า หมายถึงเวลาเช้า ต่อไปจะเป็นบอกรายชื่อสมาชิกนะครับ กลุ่ม7บทเหควรตอนต้น นำเสนอครูภัทรวัฒน์ชวลิตนิติธรรม รายชื่อสมาชิก นายปุญญวัฒน์ขจรวงศ์เลขที่6นายรัญชติวิทย์ Malawong เลขที่35ทำหน้าที่สไลด์บวกกับการพูดนำเสนอนะครับ ต่อไปก็นายณัฐพัฒน์ท้ายห้วน เลขที่36นำเสนอเมื่อกี้นะครับ ต่อไปก็นายประคินบุญถนอมเลขที่38แล้วก็สุดท้ายนายณรงค์ฤทธิ์ผู้สิงห์เลขที่41ทำหน้าที่ตัดต่อนะครับ
ท้ายนี้ก็ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับ
บ